สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศความน่ารักสดใสของสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์ม ภาพไฮไลท์รายการร้องกับซี Sing with me EP 55 นะครับ ขอบคุณภาพบรรยากาศจาก IG แม่เดือน @duaen98 นะครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับ
ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอ่ะเปิดได้ป่ะ
เปิดอะไรได้ป่ะ
มีนะเช่นแบบส่งให้กันอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้ว
เสียเวลา
เดี๋ยวแป๊บนึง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  เอาดีๆสิอะไรคืออะไร
มี
อ๋อไม่เกี่ยวกับกู
เออมีบ้างอ๋อระไว้เอง
ฉายาเทพบุตรเชียงใหม่คือใครครับ
อยากเสียตังค์ในข้อความ SMS คุยทาง SMS ดีกว่า มีป่ะ
มึงแก่มากเลยคนเหี้ยอะไรมาเสียตังค์ SMS คืออะไร
ถ้ามันไม่จริงนะขอโทษครับ
มันไม่จริงอยู่แล้วกูไม่เคยคุยกับใครใน SMS ต่อให้มันเรื่องไม่จริงนะคือตอนนี้คนก็คิดอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องจริง มึงอย่าฆ่ากูทางอ้อมไง
ว้าวว้าวไปหลอกซะงั้น
แล้วฉันสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม
ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ
ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย